ครูใหญ่ประจำบ้านนักล่าฝัน True เอฟ ซีซั่นเก้านะครับป้าแจ๋วยุทธนานั่นเองในฐานะที่เป็นผู้กำกับละครก็เผยว่าตอนนี้กำลังวางแผนนะครับเขียนบทที่เหมาะสมให้กับนักล่าฝัน True เอฟ เก้า ทั้ง สิบสอง คนอยู่ เพราะอยากให้น้องๆได้มีผลงานละครกันครับ
ถ้าถามนะมันบอกไม่ได้บอกได้อย่างเดียวว่าลูกทั้งหมด สิบสอง คนเนี่ยก็อยากจะเอาเข้ามาหมดแหละเพียงแต่ว่าใครจะทำอะไรได้แค่ไหนเท่านั้นเราก็เด็กๆก็อยากเล่นละครเราก็พยายามจะหาหนทางที่ทำให้เขาได้เล่นอาจจะเล่นมากเล่นน้อยไม่เท่ากันจะเป็นพระนางหรือว่าไม่ใช่พระนางก็ต้องดูกันต่อไปแต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่สำหรับทุกๆคนก็วางแผนตอนนี้สิ่งที่ต้องหาคือหาเรื่องก่อน เพราะว่าถ้าไม่ได้เรื่องเนี่ยเราก็จะทำจะทำให้น้องๆเนี่ยมาอยู่ในละครเราไม่ได้ครบหมดจริงๆมีเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะช้าเราอาจเป็นเรื่องที่สองเลยเพราะว่าเรื่องแรกคงต้องรีบทำก่อนก่อนที่กระแสน้องๆจะซาบางคนอาจจะไม่เหมาะเล่นละครนะก็ยังบอกบอกบอกว่าเคกับเคกับกล้องหรืออะไรเงี้ยหรือหรือบางทีเราอาจจะหาบทยากหน่อยอะไรแบบเนี้ยเราจะไม่มีบท อะไรเงี้ยโซโซยังหาง่ายโซยังดูเป็นเด็กวัยรุ่นเคกับกล้องนี่หรือว่าอยากจะมีส่วนด้วยการร้องเพลงประกอบละครเขา happy มากคือแค่ได้มีเสียงอยู่ในละครเขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขแล้วอะอยากให้น้องได้รับประสบการณ์จริงๆกับการที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในวงการนี้แบบเป็น professional
ภายในปีหน้านะครับน้องๆทั้ง สิบสอง คนจะได้ลงเล่นละครเรื่องอะไรเนี่ยต้องรอดูป้าแจ๋วเขียนบทเสร็จก่อนแล้วล่ะครับ
วางแผน